เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ปิดจ๊อบสำหรับประกันรายได้ข้าวปีสี่ เหลือเงินคืนหลวงกว่าหมื่นล้านบาท พาณิชย์ปิดจ๊อบโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่นะคะ หลังเคาะจ่ายเงินส่วนต่างงวดที่ สามสิบสาม งวดสุดท้าย จบโครงการจ่ายเงินส่วนต่างไปกว่า เจ็ดจุดแปด พันล้านบาท หรือคิดเป็น สี่สิบสองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณที่ได้นะคะ เหลือเงินคืนหลวงกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท และกันไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ประกันรายได้ข้าวปีสี่ถือว่าสิ้นสุดในงวดที่ สามสิบสาม นะคะสำหรับโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาในช่วงที่ราคาข้าวตกต่ำ ที่ผ่านมารัฐบาลดำเนินโครงการมาแล้วกว่า สาม ปี ซึ่งได้รับเสียงตอบรับจากชาวนาดีมาก แม้ว่าจะเป็นเงินหลายแสนล้านบาทในการเยียวยาพี่น้องเกษตรกร โดยหลังจากหมดโครงการนี้ชาวนาคงต้องลุ้นว่ารัฐบาลชุดใหม่จะมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไรบ้างนะคะ โดยล่าสุดนายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในได้แจ้งว่าคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้พิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าวปี หกห้าทับหกหก งวดสุดท้ายงวดที่ สามสิบสาม สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่าง ยี่สิบ พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ โดยมีการจ่ายเงินส่วนต่างให้กับพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกข้าวจำนวน หนึ่ง ชนิด ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิ ส่วนข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ข้าวเปลือกเจ้า และข้าวเปลือกเหนียวไม่ต้องจ่ายนะคะ เพราะราคาสูงกว่าเป้าหมาย และข้าวเปลือกหอมมะลิไม่มีราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เนื่องจากสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว โดยงวดที่ สามสิบสาม ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ เกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองแปด บาทนะคะ ชดเชยตันละ สามร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดสอง บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ ห้าพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าสอง บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งแปด บาท สูงกว่าราคาประกันรายได้ที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ข้าวเปลือกเจ้าราคาเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบหกจุดหกเก้า บาท สูงกว่าราคาประกันรายได้ที่ตันละ หนึ่งหมื่น บาท ข้าวเปลือกเหนียวเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่จุดสามสาม บาท สูงกว่าราคาประกันรายได้ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ไม่มีการคำนวณส่วนต่าง เพราะสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว โดยธกสจะโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนา ภายใน สาม วันทำการหรือในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ มีพี่น้องเกษตรกรได้รับชดเชยในงวดนี้ สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะคะ